อืม เอ้ยยะ ยะ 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 โอเค เหนื่อย โอเค เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน 7 Days to Die part ที่ 14 กันแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ เราจะหาของมาทำเบ้าหลอมนะฮะเพื่อที่เราจะได้ทำเหล็กไอ้เหล็กหลอมนะฮะเป็นไอ้สีเงินนะฮะ เพื่อที่เราจะทำรถยนต์นะฮะ ไป ขน ของในเมือง ในเมืองหิมะนะครับที่เราไปดู part ที่แล้วนะฮะ ที่เรา แวะไปดูแล้วมัน มีเยอะซะเหลือเกินนะฮะต้อง ใช้รถใหญ่อะรถยนต์เอ้ยถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์กะว่าจะขับมอเตอร์ไซค์นะแต่ว่ามันไม่น่าจะพอผมว่า ก็กะว่าจะหาของ มาทำรถนะฮะแล้วก็ไปฟาร์มจุดเก่านะฮะเนี่ยโซนเนี่ย โซนที่ผม ตาย มา part ที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้เดี๋ยวไปฟาร์มตรงนี้ไม่รู้มันจะ drop ยังนะ ตอนนี้เราต้องหาหินนะฮะให้ครบ 1,000 ก้อนนะฮะตอนนี้เรามี อะไรวะ500แล้ว500กว่าแล้ว เราขาดอีกก็500กว่ามั้ง500 600แหละผมไม่รู้เหมือนกันว่าขาดเท่าไหร่ก็ เอาไปเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะ ถ้ามีเหล็กด้วยก็จะดีมากเลย ก็อยากได้เหล็กนะ โอ้ยเหนื่อยง่ายจังเว้ยเร็วๆ ต้องการหิน เท่าที่จะได้ มีเท่าไหร่วะตอนนี้ ไปดูแถบอะไรล่ะ หินเรามีแล้วเนี่ย500พอดีเลยโอเค เดี๋ยวจะไปอีกสักหน่อยแล้วกัน เตรียมไว้เผื่อได้ใช้เยอะเอาไปเยอะเลย ไม่รู้มันใช้เยอะหรือเปล่า โอเค พอแค่นี้แหละผมว่า ก็โอเคไปหาของในเมืองหิมะกันดีกว่า ไปฟาร์มโซนเก่านี่แหละโอเค มาแล้วฉันกลับมาแล้วเจ้า หมู่บ้านที่ฉันเคยตายมาก่อนนั่นนี่แน่ ตอนนี้ต้องการเหล็กนะฮะ สลับกัน เอาจากรถนี่แหละ มันหาง่ายดีไม่หรอก ทำไมกระเป๋ามันเด้งออกมาวะ โอเคมันไม่หมอกมันลงหนาจังวะ ซอบี นี่แน่ เราเปลี่ยนจากหน้าไอ้ ธนูเป็นคอสบูแทนแหละมันแรง ไม่ใช่มันยิงง่ายกว่าธนูอะธนูกระสุนดอกเยอะก็จริงแต่ว่า มันยิงยากไม่ใช่หรอก ถ้ามันยิงง่ายผมจะเอามาอยู่ แล้วเปลี่ยน อุ๊ยไม่โดน สักทีดิ เลือกโอ้ชิบหายตัวอะไรวะนะมาเหรอ ตัวอะไรวะ อ๋อเสือโอเคปิดฝาก่อน ป้องกันสิ่งชั่วร้าย นี่เนี่ย อุ้ย อุ้ยมันเยอะจังวะ อุ้ยไม่โดน เดี๋ยว หมาเยอะเกิน เยอะเกินไปแล้ว เนี่ยกระสุนหมดกระสุนหมด รีเร็วกระสุนแบบ อุ้ย ไม่โดน เฮ้ยโอ้โหชิดชิด ชิดละชิดละ เฮ้ยไม่ได้จะใช้ลูกซองใจเย็นๆนะ ไม่อยากให้เกิดเสียงดังตอนนี้ อุ้ย ยิงยากเว้ยอันนี้ก็ไม่ต่างกับธนูเลย มันเดินสายไปใส่มาได้แหละพวกนี้ มันเลยยิงยาก ก็เดิม อุ้ย จะรู้เข้ามาได้ยังไงกะ นี่แน่ เครื่องนี้มันยังใช้ได้วะ อันนี้ลูกเฮ้ยลอยไปเหรอเอามาสักอันดิเดี๋ยวรู้ได้ของดีจอนี้ อุ้ย เกิดสปอร์ตต่อหน้าเลย นี่เนี่ย เฮ้ยเดินมาได้ไงเนี่ย เดินมาได้ไง เฮ้ย คานอัดหน้า บังอาจทั้งหน้า เสร็จแล้ววะ ต้องใช้พกแล้วล่ะผมว่า โอเคปลอดภัยอะไรให้ห่วงเสือ นี่ ชิบหายแล้วเข้ามาแล้ว เอ้ย อุ้ยเพียบเลย เฮ้ย เฮ้ยปืน เฮ้ย เดี๋ยวกี่ตัวปะเนี่ย โอ้โห สามไม่ยุ่งกับเองแล้วนะยังตามมาอีกเหรอ ไม่เงืดเลย อะไรวะเนี่ยโอ้ อะไรวะเนี่ยแล้วโดนตบฟรีไอ้ตู อะไรวะ กางเกงเหรอ ไอ้โม่แมวมันทำไม ไอ้บ้าเอ้ยเอาสักมันมีสองตัวก็ว่าอยู่มาจากไหนหานี่เหลี่ยมเต๋อนะเราเนี่ย นี่ เรียกพวกไอ้บอนี่ พวกนี้นี่ ไอ้บ้าเอ้ย เรียกพวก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  เรียกพวกเรียกพวกเหรอเกือบตาย ข้างบนน่าจะมีตัวอะไรไปเป๊กว่าแล้วไงสปอร์ต่อหน้าต่อตาเลย โอ้ยชิบหายละ เอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว เยอะละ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  ตบทีกับตาย ถึกซะด้วยนะไอ้หมอนี่ ไม่ได้ละ ช็อตตี้ช่วยลูกด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าคานอย่างนี้สิตกใจ โอ้นี่ขนาดเรามีปืนแล้วเนี่ยยัง เข้ามาเกือบตาย ป่าเอ้ย นี่แน่ลั่นไปซะ เฮ้ยนก ไม่ได้กินหรอก อะไรเนี่ย โอ้โหมันจะมีอะไร แล้ว supply มีตรงไหนเนี่ยด้านล่างเหรอ น่าจะด้านล่างวะ มีทางลงด้วย เฮ้ยไม่เคยมานี่หว่าตรงนี้แล้วต่อยบ้านผมโคตรเยอะเลย ต้องบีบพูดกลางคันตลอดเลย เฮ้ยแถวนี้เราไม่เคยมาเนี่ย โอ้ยเราพวกสะพายของร่างเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยสมบัติในแดนดินร้างฉบับที่5เอ้ยไม่รู้อ่านยังนะไม่เคยรู้ไม่รู้ว่าเคยอ่านยัง นี่ได้อะไรอ่ะ เอ้ยสเปียร์ระดับ2เยี่ยเอาเรื่อง หนูแล้วเหรอ หนูข้าวบ่อยแล้วเราเนี่ย ของน่าจะดีว่ะ ยาอีกแล้วหรือ ยาได้ต่อปีสุดรวยจนล้นบ้านแล้วกระสุนขอบคุณครับ เฮ้ยเราลืมมาฟาร์มตรงนี้ได้ไงเนี่ย ไม่รู้สินะ หลอดไฟเขียวไว้ก็ได้ เดี๋ยว อันนี้ฟาร์มปกติก็ได้เดี๋ยวค่อยใช้รูท lucky looter อีกทีไอ้ลูกอม loot ของดี อาจจะได้ของดีก็ได้อุ้ยทำไมมันล็อกอย่างเงี้ยนะ ใจเย็นเสียเราพีกเยอะเลยนะ โอ้นั่นแหละ ไหนๆก็มาไหนๆก็ซื้อมาแล้วใช้เลยแล้วกัน ดูที่จะได้อะไร อ๋อ ดีมากเลยฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ย ไปต่อไอ้ก้อนนี้เป็นเหล็กกันเนี่ยเอาเสร็จโจ้อย่างเงี้ยขดมันเลยแต่ก่อนมันน่าจะขดเนี่ยก็ไปฟาร์มก่อนก็ได้มั้ง มาละตื่นละตื่นละ ตื่นรู้แล้วฮะ ตายไปซะ เฮ้ยจ้ะจ้ะ น่าจะไม่เพียบเลยเนี่ย สักทีไปละ สักทีปะล่ะ สักทีปะล่ะ อุ้ย เอ้ยวิ่งมาทำไม เอ้ยว่าจะซอมบี้เยอะชิบหายเลย อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว ว่าเริ่มไม่ใช่ละ เอ้ยวิ่งมาทำไม อุ้ย ว่าเริ่มไม่ปลอดภัยจริงแล้วเนี่ยมันวิ่งได้กันหมดทุกตัวแล้วเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวชิบหายเลย เฮ้ย วิ่งมาทำไมก่อน เนี่ยถ้าผมว่าผมไม่มีปืนกลนี่ผมตายไปแล้วเนี่ยดูแล้วแหละมาเยอะชิบเป่งเลยด้านล่างนี่ของจริง เลือดโอ้โหจะรีชั่วโมงนึงอ่ะคิดดูเอา มันใช้ผ้าพันไม่ได้เหรอ เอ้ยอะไรเนี่ย กินแก้เจ็บปวดได้ไหม แล้วติดแผลติดเชื้อไปชั่วโมงอ่ะ แล้วกว่าจะหายเลยนะ ชิบหายละ จะตายไหมเนี่ย ต้องเช็คทุกสถานการณ์ เฮ้ย ตรงไหนน่าจะมี น่าจะเกิดหมดแล้วล่ะ เจ้านกนายร้องอะไรของนายน่ะ ชิบหายแล้วหิวน้ำบ่อยจังวะ ไม่หิวเลยตอนนี้ เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้ว ว้าว อุ้ย เชี่ยมือมันยาวจังวะ มีกี่ตัววะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไปตกเลยตรงนั้นนะ นี่ไงหมันไส้ มันยิงทะลุได้วะ ไม่ได้ด้วย อุ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไรวะน่ะโอ้โหเถื่อนกว่าเดิมอีก โอ้ย เนี่ยเข้าวันที่18แล้วสึกว่าซอมบี้หัวชิบหายเลย กาจะวิ่งได้ทุกตัวเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โหแล้วโอ้โหแล้วลูกเลิกหมดแล้วเนี่ยชิบหายแล้ว หมดยัง เปลืองทรัพยากรกระสุนมากเลย Looter 4 นาทีตูไปแล้ว คอยซอมบี้พวกนี้แหละ ไม่เหลืออะไรให้เลย ยัง ล็อกไม่ได้ด้วย ของรีแล้ว ขวานอีกแล้วนะฮะเฮ้ยน้ำมันเอามาก่อนแล้ว นี่เรายังไม่ปลดเพราะว่าเราไม่มีล็อกพิกตอนนั้น เฮ้ย เฮ้ย เอาจริงดิเฮ้ย เฮ้ย เลเวล1ก็เอานะเฮ้ย โหล เฮ้ยได้ของดีชิบเป่งเลยเอามาแล้วมาแล้วไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆแต่ปืนจะพัง แต่หิวน้ำบ่อยเกินจริงนะ เฮ้ยเอาเรื่อง ไม่ต้องใช้แล้วสินะลูกซองนี้ มาเลย บอกเลยว่ายิงมันแน่นอน ลูกซองที่ผมตามหา ในสุดมันก็อยู่ในมือผมแล้วเฮ้อ ดีใจจังเลยนี้ เฮ้ย ถอดมอดเลยฮะ เอามอดนี้มาเลย ปรับแต่งใส่มอดนี้เวลายิงสัตว์แรง เฮ้ยคุ้มแล้วสินะเนี่ย นี่เฮ้ย เฮ้ยเอาว่าเฮ้ย เอาดีซ้ำสองว่ะ เฮ้ยได้สมุดเรียนรู้ทำM60 ปืนกลหนักครับผมโอ้โห มาถึงก็คล่องดีแล้วฮะ ไม่ทำให้ผิดหวังจริงฮะโอ้โห สึกว่าสุดยอดไปเลยฮะ part นี้อุ้ย part นี้ไม่ทำให้ผิดหวังจริงฮะบอกเลย มันจะว่าจะมาหาเหล็กแล้วมาหาของ เติมตุนไว้ฮะก็ไม่คิดว่าจะได้ลูกซองไอ้ shotgun อันนี้มานะครับผมอะไรเรียกว่าอะไรวะปั๊ม shotgun นะโอ้โหรู้สึก โคตรดีฮะเป็นอะไรที่ดีมากเลย part นี้ ดี แต่ว่ามันเป็นขอบหนึ่งอะ <laughs> ดีกว่านี้ถ้าจะดีกว่านี้ก็ขอเป็นขอบม่วงหรือขอบฟ้าก็ได้นะฮะแต่ว่า <laughs> ไม่น่าจะได้หรอก ก็ถือว่าไม่แย่นะฮะ part นี้ ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยแล้วก็ได้ไอ้ ที่ทำM60 เนี่ยนะ ปืนกลหนัก ก็คุ้มแล้วแหละอันนี้ แต่ว่ายังไม่ได้ปืนอ่ะได้ทำที่ได้ แผนผังเฉยๆนะ แต่ซอมบี้น่าจะเยอะแถวนี้ เอ้ยมาเลยเยอะแยะ ไม่เคยมากันหรือไง เอ้ย ถึงเวลาต้องใช้หน้าไม้ช่วยเซนนั่นเนี่ย ก็แรงอยู่นะสองนัดตายอ่ะ รู้จักว่าสองนัดตายเงี้ย เดี๋ยวมันจะวิ่งแล้วมันจะ ชิบหายละ เอ้ยหลบแบบดิจิตอล สวนหน้าวะที เนี่ย แรงจริงแรงจริง เอาเลือดเต็มแล้วนี่วะ อะไรวะเฮ้ย นั่นทำอะไรตรงนี้เนี่ย นี่แน่ ทำไมปั๊มเลือดไม่ได้วะ เฮ้ยลัคกี้ลิตเติ้ลเลฟเจ็ด ไม่รู้เรียนยังนะแต่เอามาก่อน ก็อาหารกระสุนโอเค ภูมิและมาดิ วิ่งมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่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 นี่ต่อไปก็มาฟาร์มตรงนี้นะฮะ โอเค เกียร์โรยนี่ นี่ นี่เนี่ย นี่เนี่ย ตายยากจังวะ โอเค ถึงแล้วเราเนี่ย อันนี้ไปขายแล้วกัน เฮ้ยวันนี้มันขายดีวะ ไม่ได้ต้องซื้อมาใช้ หัวลั่น จะเอาเหล็กจากแถวนี้แหละไป สักครู่ เฮ้ยไม่เอา drop เหล็กเลยวะเอ้ยไม่ drop เหล็กเลย เหล็กไหนวะ โอ้ drop มา4 ชิ้นขอบคุณครับ โอเค เราต้องการเหล็กเยอะๆที่สุดเท่าที่จะทำได้ มีอะไรไหม ชุบ โอเค เฮ้ยทีนี้ไม่ใช่ละ ฆ่าทีก่อน มันจะพ่นพีใส่ เนี่ย ไม่ ตัวนี้อันตราย เกลือ ล้อ ไออันนี้ น้ำมัน นี่อะไรอ่ะ โอ้โหยากระสุน12นัด โอเคอันนี้ทิ้งไปซะ อะไรวะ เดินมาซะแบบ แนบใกล้ชีต ใกล้ชีตละจอ ทดสอบกับปืนดิ โอ้ยแรงจริงๆเว้ย ซ่อมเลยฮะ เดี๋ยวมันจะพังเร็วซะก่อน ตรงไหนที่ไม่ฟาร์มแบบนี้ โอเคเราจะฟาร์มจากแถวๆนี้แหละเหล็ก แต่ต้องการเหล็กมากเลย อันนี้ก็ scrap ไป ลืมไป scrap มันได้เหล็กนี่หว่า ไม่ทำแต่แรกว่ะ <laughs> ตอนนี้มันแค่สเปอร์อย่างนี้เลย เหล็กล้อมเหรอเอ้าของดีดีว่ะ นี่อะไรเนี่ยเหล็ก กล้าเหรอเฮ้ยเอ้า spear ไม่เอาเอานี่มา กระดูก มาทำไม บอกเลยมันแรง แรงไม่รู้เหมือนกันมันแรงเปล่าแต่ก็ พอได้เนาะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยฮะที่จะหาเหล็กเฮ้ยอันนี้ของดีเนี่ย อันนี้ทิ้งไปลาวยางมาอันนี้ได้อันนี้คราฟเหล็กได้อันนี้จะได้เหล็กเยอะกว่าอันนะหาจากตามรถก็ได้นะเนี่ย ในรถมีอะไรวะ เอารถจากรามรถนี่แหละ ได้เหล็กดี หันน้ำมันเฮ้ยน้ำมันต้องก็ได้ใช้เนี่ย ยังไงดีวะเนี่ย ไม่มีอะไรน่าทิ้งดีวะสเตย์นี่อันนี้ ฉีดโรย ของเขาดี เรียกว่าขโมย มีอะไรดีวะเนี่ยเฮ้ยโอเค ดีละ ดีจะไปเจียม ตรงไหนมันมีเหล็กดีๆวะเนี่ย เหล็กไม่น่าจะพอผมว่า ถ้าได้สัก 2-3 พันก็จะดีนะเหล็กเนี่ย ตอนนี้มีอะไรแล้ว600อะไรวะเนี่ย รับบริจาคเหล็กครับอยากได้เหล็กมากเลย ว่าเอาเทรดของไปขาย trader แล้วก็ไปหา airdrop ดีก่อนนะ อุ้ยหิวน้ำ โซยน้ำก่อนเลยคุณลุงฮะคุณลุงฮะผมมาขายของฮะคุณลุง อยู่เปล่าฮะคุณลุง ของมันเรียงฮะ เหลืองมันเรียง
I'm listening.
เหมือนมันยังว่างเปล่าอยู่เนี่ยลุง ไม่คิดจะขายอะไรให้ผมเลยเหรอเอ้ยไม่คิดจะให้อะไรผมเลยเหรอ ขายไป มีอะไรน่าขายไหมเนี่ย ของมันรีไว้ที่19ของมันเลยไม่มีอะไรมั้ง เหล็กเอ้ย 8,000 เลยเหรอโอ้ย ซื้อต่อจากลุงผมมีเท่าไหร่วะเนี่ย ผมมี 1,900 เองวะ 1,900 ได้กี่ก้อนวะ ลดมานิดนึง 1,900 1,950โอ้โหยังมีเศษให้เหรอเนี่ย13 ก้อนก็ได้ โอเคฮะผมยอมหมดตัวเพื่อ
Those damn things are selling like hotcakes.
ทำรถ ให้สำเร็จลุล่วง เฮ้ยลูกอมว่ะ อยากได้แต่จะจนแล้ว ไม่ลุงยังไม่ให้ของผมสักทีดีนะลุง เฮ้ยนี่ไงลุงจะไม่ให้ได้ไงล่ะกระสุนมาขนาดนี้โอ้โหสุดยอด บุมบัมบุมบัม นั่นแหละลุงขอบครับที่ให้กระสุนผมมาใช้เยอะเลยผมว่านะการที่จะฟาร์มเหล็กได้เนี่ยทั้งวันนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้มันต้องฟาร์ม2 วันน่ะคือมันต้องฟาร์ม นอกรอบด้วยเพราะว่า เหล็กนี่ก็หาลำบากเหมือนกันนะถ้าไม่หาตามรถกับตาม ก็ไอพวกเป็นแร่อย่างเงี้ย คือหายากมากนะเหล็กเนี่ย เหล็กส่วนบางส่วนผมก็เผลอทิ้งไปแล้วไม่ค่อยได้ใช้ช่วงแรกมันได้ใช้ช่วงหลังๆก็ช่วงนี้แหละจะทำรถนี่แหละคือ โคตรหายากเลย ไอ้ดอปมาแล้วจ้า อุ้ยข้ามทะเลไปเลยข้ามฝั่งไปเลยเนี่ยโอ้โห โดดไปเลย จะไม่ออก ได้เลยเนาะ เอ้ยชุดเกราะว่ะแล้วก็ได้มันฝรั่งอบนะฮะเอามาทำไมก่อนพานี่กลับบ้านดีกว่าว่ะไม่มีอะไรเลยฮะคือเหล็กมันก็ มันต้องได้ฟาร์มนอกรอบอะผมว่าผมน่าจะได้ทำมอไซค์ก่อนรถยนต์นะเนี่ย ยังไงดีเพราะว่า รถยนต์มันต้องใช้เวลานานกว่าจะทำรถยนต์ได้มันต้องมีเหล็กเยอะมากเลย ซึ่งตอนนี้ผมเหล็กไม่พอนะฮะมันต้องไปฟาร์มนอกรอบด้วยเหล็กเนี่ย ถ้ามาฟาร์มตอนนี้คือไม่ได้อะคลิปนี้มันไม่ทันจริงๆนะฮะ คุณจะมาฟาร์มทีเดียวคุณมันเป็นไปไม่ได้อะมันไม่ได้ผมบอกเลยมันเป็นไปบ่ได้ โอเคเรากะว่าจะเริ่มทำเหล็ก เบ้าหลอมก่อนนะฮะเพื่อที่เราจะได้ สามารถทำ เหล็กกล้าหลอมได้แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราเก็บของก่อนนะฮะ เราตอนนี้ไปขายดิเก็บไว้น้ำมันเราก็มีหมื่นกว่าแล้วนะ จะได้แบ่งไปละเยอะเกิน เบ้าหลอมโอเคฮะ ได้เหล็กปุ๊บอันนี้ชิ้นส่วนเครื่องกลหิน 1,200 น้ำมัน20ดินเหนียว900โอเค900น้ำมัน20แล้วก็หินอีก 1,200 โอเคครับเลยฮะ4นาทีไม่5นาทีรอไป
A few moments later.
โอเคผมในสุดเบ้าหลอมของเราก็เสร็จสมบูรณ์สักทีนะฮะ ส่วนเราก็ ทำภารกิจ mission complete เสร็จแล้วนะฮะ1อย่างนะฮะก็เลยอีก1อย่าง วันนี้เราก็จะสามารถ craft เหล็กกล้าหลอมได้แล้วนะฮะผมตอนนี้จะทำได้ประมาณ25นะผมถ้ารวมกับตรงนี้อีกก็จะประมาณ 40 กว่าได้แหละ รวมกับอันนี้ใน นี้ก็ประมาณ60อ่ะ ไม่น่าจะพอนะจริงๆเอาไงดีครับผู้ชม ถ้า ระหว่างมอไซค์กับรถยนต์ผู้ชมว่าผมจะเอาอะไรก่อนดีฮะก็ใครที่ เลือกได้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะผมไม่รู้จะเอาไหนก่อนดี ถ้าจะเอารถยนต์นะคือ มันต้องใช้เวลาประมาณสัก2 วันนะของเกมนะคือ 2-3 วันนะคือเราต้องฟาร์มเหล็กทั้งวันเลยฮะไม่ต้องทำอะไรเลยคือ ฟาร์มแต่เหล็กอย่างเดียว กับอีกถ้าคุณจะเอามอเตอร์ไซค์ตอนนี้ก็สามารถทำได้เลยเพราะว่าเหล็กกล้าหลอมคือพอแล้ว พอที่สามารถจะทำได้แล้วรถเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ย ก็นะครับผมใครที่ อยากให้ผมทำรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ผมคอมเมนต์มาครับสักคนก็ได้ครับให้ผมดูหน่อย <laughs> ผมคิดไม่ออกจริงๆนะฮะคือเพราะว่าเราต้องไปฟาร์มจุดที่ ของเยอะมากนะฮะคือเป็นเมืองเยอะเมืองใหญ่มากถ้าของน่าจะเยอะมันต้องได้ใช้รถไอ้รถขนเยอะๆใช่ปะมันต้องได้ใช้เยอะใช่ปะทีนี้ คือ ถ้าขนทีเดียวมันจะได้ไงแต่ถ้ามาขนแบบ ทีละหลายๆรอบมันจะเสียเวลาใช่ปะผู้ชมคิดปะหรือ ผู้ชมว่าคิดแบบว่าแบบเอาหลายๆรอบก็ได้แบบนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอย่างนี้ก็คอมเมนต์มา ผมไม่เลือกระหว่างรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์ว่าจะเอาไหนนะฮะ ก็ตอนนี้ภารกิจเสร็จแล้วเหลือแต่หลอมไอ้เผาเหล็ก เพื่อที่ทำเหล็กกล้าต่อนะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วผมก็มาหาของทำเบ้าหลอมแล้วก็หาเหล็กนิดๆหน่อยๆในการเผานะฮะก็ได้เหล็ก กล้าหลอมไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะฮะก็ อยากจะฟาร์มเยอะๆเนี่ยนะ แต่มันต้องใช้ประมาณหลายวันในเกมนะฮะ ก็วันนึงก็ได้ น่าจะนอกรอบไปแหละ ถ้าจะรอได้ แต่ผมให้ผู้ชมช่วยเลือกแล้วว่าจะเอาแบบ รถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์นะฮะ ก็ได้ของแถมมาคือช็อตปั๊ม shotgun นะครับผมก็เป็นอะไรที่ ดีมากเลยสำหรับผม ผมตามหามานานแล้ว แต่ตอนนี้แต่ว่ามันเป็นแค่ขอบหนึ่งก็ถือว่าไม่แย่นะครับผมว่า มันก็ยังยิงรัวกับไอ้ปืน <laughs> ไอ้เนี่ย <laughs> ดีกว่าไอ้ซองแฝดอะ มันยิงสองนัดแล้วมันหมดเร็วทีนี้ซอมบี้โผล่มาผมก็ตายดีครับ <laughs> เอาไงอ่ะแล้ว part นี้ก็ขอจบเพียงนี้ผมก็สำหรับคลิปหน้าขอเป็นอะไรต่อไปก็ติดตามกันด้วยนะครับ ผมไปแล้วเจอกันทุกคน